สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเช้านี้นะคะเป็นท่าสุดท้ายในชุดผลไม้รวมที่เราจะมาทำโยคะหน้ากันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีนะคะเราจะมาพูดคำว่าส้มค่ะ ค่ะเวลาที่เราจะทำท่าส้มนะคะให้เรานั่งสบายๆตั้งลำคอไว้ตรงนะคะแล้วเราจะก้มหน้าไปจนพยายามให้คางติดลำตัวให้มากที่สุดนะคะหายใจเข้าไปลึกๆแล้วพูดคำว่าส้มโดยการเม้มปากให้สุดค่ะ ใต้คางเราจะตึงทันทีและเราจะได้เหยียดยืดกล้ามเนื้อในแนวดิ่งกลางใบหน้านะคะพูดคำว่าส้มแล้วเราจะหายใจเข้าออกค้างไว้ห้าวินาทีเมื่อเสร็จแล้วให้เงยหน้าขึ้นมาก่อน แล้วค่อยผ่อนคลายค่ะ ค่ะสรุปว่าท่าส้มเนี่ยนะคะเป็นท่าจบในชุดผลไม้รวมที่เด็ดสุดเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราทำนะคะจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าในแนวดิ่งค่ะรวมทั้งใต้คางนี้ด้วยนะคะให้กระชับค่ะคุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะเราจะเริ่มต้นจากกล้วยน้ำว้าเป็นการ warm up แล้วมีลิ้นจี่มีแตงโมนะคะมาจนถึงส้มทำให้ครบผลไม้เลยค่ะในหนึ่งวันรับรองหน้าคุณจะกระชับโดดเด้งเลยค่ะ